สวัสดีค่ะ มาเด้อมื้อนี้มาเฮ็ดซุปบักเขือหรือเนียนบักเขือกับแม่ติ๋วเด้อค่ะ พริก25เม็ดนะคะพริกแห้ง วันนี้อยากกินพริกแห้งค่ะ ที่จริงพี่น้องจ๋าจะ <laughs> 50เม็ดจ้ะว่าจะใส่เบิดค่ะบ่ใส่นะคะ เอา25เม็ดพอค่ะ
ความคิดเฮ็ดได้ลูกสิตาย
เดี๋ยวลูกจะกินไม่หมดก็เอาพริกขั่วไว้แก้มเอาเด้อค่ะเด้อเป็นลูกโดดเด้อ เป็นลูกโดด เป็นพริกแห้งนะคะ พริกสดก็มีวันนี้อยากกินพริกแห้ง กินกับข้าวเหนียวเด้อค่ะ จ้ะแล้วก็เราก็จะใส่กระเทียมก่อนนะคะคุณเด้อกระเทียมยายติ๋วอบเอาเด้อค่ะเด้อ อบเอาค่ะ ไร้น้ำมันนะคะ ทำกับข้าวไร้น้ำมัน อันนี้ก็หอมค่ะ หัวหอมแห้งนะคะ อบเอานะคะ มาค่ะมาโขลกกันนะคะพริกแหลกเลยเด้อค่ะเด้อ โต๊ะแม่ติ๋วนี่มันก็บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ เนียนบักเขือใส่น้ำปลาร้าต้มแม่ติ๋วเด้อปลาร้าบ่ได้ต้มเด้อค่ะเหยาะเอาปลาร้าของแม่ติ๋วเลยปลาร้าขวดแม่ติ๋วเลยนะคะ ลูกบอกหอมก็เอาเนียนๆเด้อแม่ เพิ่นอยากเอาข้าวเหนียวตุ้ยว่าซั่น เฮ็ดแบบตุ้ยๆท่านบ่เผ็ดกับพริกขั่วแม่ก็ นั่นเอาจ้ะ ก็ใส่มะเขือได้เลยนะคะมะเขือกับปิ้งเด้อค่ะ มะเขือปิ้งนะคะนะมะเขือปิ้งค่ะ มะเขือปิ้ง มะเขือซีปิ้งเด้อค่ะเด้อ ซีปิ้งค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เอาลงไปเลยเป็นมะเขืออ่อนแม่ติ๋วก็เลยบ่ปอกเปลือกเด้อค่ะเด้อ กินได้ค่ะ โอ้ตำพริกกระจามเด้อค่ะพี่น้องจ๋าขอโทษค่ะมาโขก โขกเนียนๆซอยกันค่ะ โขกให้ละเอียดเลยนะคะ มะเขือเนียนแล้วเราก็มาปรุงนะคะ ปรุงเครื่องปรุงบ่มีหยังหลายนะคะ นี่ อันนี้พริกชูค่ะพริกชู ไม่ใส่เยอะค่ะ ว่าบ่กินก็กินเนาะค่ะเนาะ ปลาร้านัวแม่ติ๋วนะคะปลาร้ามหาเสน่ห์ค่ะ ใครได้กินแล้วติดใจนะคะมาค่ะ สั่งได้นะคะใครสนใจค่ะสั่งได้ ใส่แล้วก็จะอร่อยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ น้ำปลาร้ามหาเสน่ห์เสน่ห์ปลายจวักนะคะ นี่ใส่1ทัพพีเลยค่ะ มา แล้วก็โยกโยกนะคะว่าได้ใส่อย่างไรแล้วก็หอมนะคะ หอมนี่แม่ติ๋วใส่สี่เหล่าเลยนะคะใส่ผักเสริมใส่ผักชีฝรั่งใส่ผักชีไทยใส่ต้นหอมค่ะนะคะ หอมสี่เหล่าเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ น่าอร่อยมาก ไม่ทำเยอะนะคะเพราะว่า ก็สองคนแม่ลูกเนาะ เป็นจังไรคะเป็นตะเพชรบ่คะ น้ำปลาร้าก็ใส่แล้วนะคะไม่ใส่น้ำอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวชิมค่ะอุ้ยแม่ล่วง ชิมชิมชิม
ใจพระแค่นั้น
ทำไมมันพอดีเป๊ะเลยค่ะ นี่นะคะหอมสี่เหล่าค่ะแม่ติ๋วหั่นไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะใส่หอมเยอะๆมันจะได้อร่อยนะคะ เอาน้ำปลามาหยอดหน่อยไหมลูก มันจะมีแต่กลิ่นปลาร้าไม่มีกลิ่นหอมไม่หอมกลิ่นน้ำปลาหรอก เนี่ย เราก็คนเอานะคะไม่ตำนะคะ เนียนมะเขือเด้อค่ะเด้อเนียนมะเขือ มา ใครจะมากินกับแม่ติ๋วนะคะ เดี๋ยวค่อยไป แต่ว่าชิมมันจะพอดีแล้ว เนี่ย ใส่หอมเยอะๆข้าวเหนียวฮ้อนๆคุยเด้อค่ะเด้อ ดึงหัวบ่ออกค่ะ เนี่ยซุปแบบนี้ผัวรักผัวหลงเลยค่ะ <laughs> มานะคะ อึ๊บนี่ ยาวหน่อยนะคะคลิปนี้นะคะ อึ๊บ น่าทานไหมคะ ซุปมะเขือเนียนมะเขือจ้ามาเด้อค่ะเด้อมากินกับแม่ติ๋วจ้าขอจบคลิปนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะ